สวัสดีนะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะมาเอาไม้ออกจากพื้นที่นะทุกท่าน เพราะว่ามันทำรั้วลำบากนะ เดี๋ยวจะใช้รถซาเล้งลากเอานะทุกท่าน ลากเอาไม้ออกนะ ดูมันจะไหวหรือเปล่า เอาจากตัวนี้ออกก่อน จะไปไหวหรือเปล่าไม่รู้นะทุกท่าน ไปโน่นแหละ เอาไปทิ้งตรงโน่นแหละ ใช้โซ่
เปิดเปิดออก
ใครโทรมาเนาะ เดี๋ยวไปรับสายก่อนนะทุกท่าน ไม่รู้ใครโทรมา โทรมานิดเดียวแล้วก็วาง ลากเอาไปเก็บ
พี่เรียกอะไร
ฮะ เอามอไซค์ลากเอาท่าน ยกไม่ไหวนะพี่น้องเอ้ย มันหนักเกิน อ่ะ ขาด หลุดทุกท่าน หลุด โทรศัพท์ก็โทรมา จักผู้ใดโทรมา เออ โทรมาแล้วก็วาง เจนนี่ก็เอาบุญบ่ฮะ ทางโน้นก็ตามกินข้าว โอ้ ใครโทรมา โทรมาตอดหน่อยนึงแล้วก็วาง อ่ะ โอเคครับทุกท่าน ไปหากินข้าวกินปลาก่อน